สาวไทยมาจากครอบครัวที่ทะเลาะกันทุกวัน ไม่มีทางมีชีวิตคู่ที่ราบรื่นได้ นี่คือประโยคแรกที่เธอได้ยิน ตั้งแต่วันที่ก้าวเท้าเข้าไปในบ้านของคนที่เธอรัก ประโยคที่เหมือนฝังลงกลางอก ทั้งที่เธอยังไม่ได้พูดอะไรสักคำ เธอแค่ยิ้ม ยิ้มที่ปิดซ่อนความกลัว ความกังวล และอดีตที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิต ชื่อของเธอคือพลอย ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ที่เติบโตมาจากบ้านไม้หลังเล็ก บ้านที่ทุกวันแทบไม่มีคำว่าสงบให้ได้ยิน โตขึ้นมาโดยมีเสียงพ่อแม่ทะเลาะเป็นเสียงปลุกตอนเช้า และเสียงขว้างจานเป็นเสียงบอกให้เข้านอนในตอนค่ำจนเธอเคยคิดว่าความรักสวยงามแบบในละคร คงไม่มีวันเกิดขึ้นจริงกับผู้หญิงอย่างเธอ แต่แล้วเธอก็มาเจอภาคิน ผู้ชายเรียบง่ายใจดีและอดทนเหลือเกิน คนที่มองเห็นค่าของเธอ แม้ในวันที่เธอไม่เห็นค่าตัวเองด้วยซ้ำเขาทำให้เธอเชื่อว่าคนเรามีสิทธิ์เริ่มต้นใหม่ แม้จะมาจากครอบครัวที่พังแค่ไหนก็ตาม ปัญหาคือ แม่ของภาคินไม่คิดแบบนั้นเลยสักนิดวันที่พาผู้หญิงที่รักไปเจอแม่ครั้งแรก แม่ไม่ถามชื่อ ไม่ถามงาน แต่ถามทันทีว่า พ่อแม่หนูยังทะเลาะกันอยู่ไหม เหมือนการตัดสินถูกประกาศ โดยที่พลอยยังไม่ได้เปิดปากพูดอะไรเลยแม้แต่คำเดียว บ้านภาคินเป็นบ้านฐานะดี แม่เป็นเจ้าของกิจการ ภาพลักษณ์คือความเรียบร้อย สมบูรณ์แบบเป็นระเบียบ และแน่นอน เธอคิดว่าสาวไทยต้องเป็นเหมือนรูปภาพที่วาดไว้ แต่พลอยไม่ใช่แบบนั้น ข่าวว่าพ่อแม่ของพลอยเป็นแม่ค้าขายกับข้าว เสียงดังในตลาด ชอบเถียงกันเป็นกิจวัตร มันกลายเป็นประเด็นให้แม่สามีเอามาพูดซ้ำซาก เหมือนบาดแผลที่เจ็บอยู่แล้ว ถูกมือใครบางคนกดซ้ำ ซ้ำ และซ้ำอีก หลายครั้งพลอยได้ยินแม่สามีพูดว่า ลูกคนแบบนี้จะมีปัญญาดูแลครอบครัวเหรอ โตมากับความรุนแรงจะไม่เอามาใช้ในบ้านนี้ได้ยังไงคำพูดที่เหมือนยื่นคำพิพากษา เพียงเพราะต้นกำเนิดของเธอ ไม่สวยงามพอสำหรับใครบางคน แต่ภาคินกลับยืนข้างเธอเสมอ เขาบอกแม่ว่าแม่ครับ เราจะเป็นครอบครัวแบบไหนขึ้นกับเราสองคน ไม่ใช่พ่อแม่เขา ไม่ใช่อดีตใครทั้งนั้น เขาพูดอย่างสงบแต่น้ำเสียงนั้นหนักแน่นจนแม่เงียบไปอย่างจำยอม ในขณะที่แม่สามียังไม่ยอมรับพลอยกลับพยายามทุกวัน ล้างจานทำงานบ้าน หัดทำอาหารให้ถูกปาก ช่วยในกิจการแม่แม่จะไม่ทันสนใจ เธอทำทุกอย่างเหมือนเด็กที่อยากให้ผู้ใหญ่สักคน บอกว่าหนูทำดีแล้วนะ แต่สิ่งที่ได้คือความเฉยชา คือหนึ่ง